เฮ้ยด่านนี้ผมเซียน
เอาเรา
มีทางลัดอยู่มีทางลัดอยู่
ไว้ใจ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 
ได้ได้ได้เดี๋ยวตามเดี๋ยวตามนักเวทไปเลย เฮ้ยแล้วโอ้โหสี่คนหลังสุด
ไม่เป็นไรต่อให้
ไป
อุ้ยแลกแลกแลก
โอ้ยโอ้ยโอ้ยระวังระวังมันเบียด มันเบียด
มันเบียดเสียดระวังนะมันเบียดเสียดนะ
วาย เฮ้ยเฮ้ยมันไหล
โดดเทเข้าไป
มันใจไหลมันใจไหลนะพี่เกมอย่าดึงพี่เกมอย่าดึง
ไปไปไปโอ้โหโคตรเท่นะพวกเราพวกเราแม่งโคตรเท่
เดี๋ยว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 
เอ้ยขวาดีกว่าขวาดีกว่า
ไปซ้าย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 ซ้ายซ้ายแล้ว
อ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้
เดี๋ยว
อ่ะ
ยโอ้ยแผ่นมัน
อ่ะ
จะเท
ตั้งตรงแล้ว
อ่ะ
กระจาดแล้ว
พี่เกม
อ่ะ
ไม่พี่เอก
ต้องพี่เอาหน่อยต้องพี่
อ่ะกล้ากล้าพี่ถ่วงอยู่ถ่วงอยู่
พี่เจมส์โดดไปพี่เจมส์โดดโดดพี่เจมส์
ยัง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 
กูถ่วงอยู่กูไปละ
ไม่
ไปพี่เจมส์ไป
ข้าพี่ไปก่อนข้าพี่ไปก่อน
เอ๊ะ เอ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ซ้าย
เฮ้ยซ้ายซ้ายกล้าซ้ายซ้าย
ไปพี่เจมส์ไปไปขวาขวา
ซ้าย
ขวาขวา
ขวา
สวย
ขวาขวาขวา
ซ้ายก่อนซ้ายเอ้ยแม่งเอ้
สวย
สวย
ยถ่วงมานี่ก่อนเฮ้ยขวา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 
ขวาขวาขวา
ซ้าย
ขวา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่
ซ้ายซ้ายซ้ายพี่เจมส์
ไป
ไม่เหลืองไม่เหลือง
ซ้ายซ้าย
ไปไปไป
ไม่เหลือง
โอ้โห
โอ้
ไม่พี่เอกไม่ไม่
ไม่เหลืองไม่เหลืองเออ
โอ้ยเดี๋ยวแผ่นมันตั้งตรงพี่เจมส์
แม่งเอ้ย
reset reset
ไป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 
reset อารมณ์ reset อารมณ์
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันเอียงมันเอียงมันเอียง
ไปชมพูแล้วกันโอ้ยเชี่ยผมหล่น
ขึ้นมาก่อน
ไปด้วย
เอาไอ้โถ่
พี่เราทำงานกันเป็นทีมหน่อยเราทำงานกันเป็นทีมหน่อย
เฮ้ย
ช่วยกัน
เฮียต้องทำงานเป็นทีม
timing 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 บาลาบาเลต้า
เราสควอตลำดับเจ็ด
เดี๋ยว
ทันพี่ทัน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 
เจ็ดเลยล่ะ ไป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 
ใจเย็นพี่ใจเย็น
อาอยู่ได้อยู่ตอนนี้มันยังวัดอะไรไม่ได้
อ้าน้องกบลื่น
เฮ้ยมึงมาฝั่งนี้
ไปแล้วพวกเรา พวกเราทำได้
มาฝั่งนี้ก่อน
มามาลิตา
ผมไปฝั่งเหลืองผมไปฝั่งเหลือง
มามาลิตา
ไปเหลือง
มามาลิตา
ไปเหลืองจะดีหรือเปล่า เดี๋ยวถ่วงให้ถ่วงให้ถ่วงให้
พี่มันแผ่นนั้นมันแผ่นแผ่นนั้นมันตั้งตรงแล้ว
ถ่วงให้
มาพี่เอก
ไปไปเอ้ยไม่ได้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 
ไปไปไปเดี๋ยว
ลำดับเก้าแล้ว
ไม่ได้ถ่วงก่อน
สิบแล้ว
แม่งเอ้ย
พี่ทันอยู่พี่พี่
แล้วเข้าแล้ว
แม่งเอ้ยกูทำ
สุดท้าย
เหลือยี่สิบหก
ไงดีวะ
ไปสีฟ้าพี่
โอ้แม่งไปไม่ได้
ไปสีฟ้า
ชิบหาย
ไป
ไม่ทัน
แล้ว
ไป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 อ้าวเช่นผมหล่น
แม่งเอ้ยกูไปได้อยู่กูไปได้อยู่
ผมไปไม่ได
กูไปได้อยู่
้
กูไปได้อยู่
เหลือเก้าวิเหลือเก้า
เราไปไม่
อ้าว
วิเท่านั้น
ได้
อ้าว ห้าสี่
อ้า
สาม
ไม่ทันแล้ว
มา
เราเป็นทีมที่โง่เขลา
ตก ตกทักที
เรา เรามันไม่เอาอ่าวอะไรเลย
แม่งไม่ได้อะไรเลย
โอ้ย What the fuck
ขอสัมภาษณ์มันมันเกิดอะไร
ออกออกออก